ไปเจียวเลยเนาะ
โอ้แจ๋วเลย อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง
มาซีเมืองเว้ย
มาอีกแล้ว
ตำบักหุ่ง
ร้านเจพร
โอ้ยกันพุ่งแล้วกันสิแล้วคือเก่า
ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะพี่น้อง
บ่บ่
นี่ไปซิม
มาในตำบักหุ่ง
ปากกินไอ้นั่นตา
ยามเที่ยงโอ้ปลาแดกคัก ขนาดเลย
เอาใส่โหลดตอนปลาแดกน่ะ
เอาใช่
เบิ่งห้าสิใส่อยู่
เอาจัดเบิ้ง
บ่แจ๋วบ่
ให้ตัวซีมก่อน
เอาจัด
เดี๋ยวซิมกันเด้อพี่น้องเอ้ยต้มหมูกังเว้น เสียมันเลียสอกบ่ถึงเลย
ว้า
ใส่ปลาแดกอีกได้ไหม
อันนี้แหละ
มาแล้วใส่จอยมันพอดีเล่งเขา
ใส่ตัวนี้พอดีเนาะ พ่อบ่
โอ้ใส่ตอนอีก
สู้รถเดียว
โอ้ลายละได้นี่โอ้ย
ไล่ละบ่ อีหยังแจกตั้มเพชรแจกเขาเอาแต่เติม
โอ้ ยจะเป็ดอยู่ไสดอกเว้ย
โอ้ยบ่สั่งบ่พอ
ปลาแดกใส่อีกพี่น้องเบิดเลยปลาแดก
หน้าบ่พอหน้า
บ่
ยั่วยั่ว
ตอนใหญ่ๆไว้สักกี บ่มีนอนมันมีความแก่นอนใจสร้างหัวมันจิ
อืม
เรื่องเขา
เอ้ย
ใส่ชูรสอีกบ่เฮ้ย
มาหันตั้มหัวบักพร้าวมันบ่คักมันบ่แจ๋ว
เอ้ย
ตั้มหัวหูเรื่องบาดนี่เร่งเร่ง
ใส่ชูรสอีกบ่
โอ้ไงก็พักตัว
มันแสบน้ำชูรส
อย่าว่าบ่เจ๋ว
แซ่น้ำ
อืม
อยู่ใส่ผักขาวผักหยัง
ผงนัวผงนัว
อืม
บ่มี
โอ้คนอื่นน้ำลายน้ำ
มันใหญ่เลยข้างไปโกงไปเป็นแค่ก็เป็นจะลองบัด ต้องเขาประตาคนนี้ เป็นบ่โตโตคนตากันข้างข้างนะใหญ่พอที่พี่น้องมันด่วนข้างๆลงไป
บ่เอาดอกบ่เอา
ข้างที่ทีขึ้นนั่น
อืม
โอ้ยพอแล้วเนาะ
บ่เจ้าบ่
พอละ
แสบละ
เอา
โอ้ยกระสาก็ใหญ่แท้
ใส่จาน
อ่ะตอนประแดกเอา
เออดึงขึ้นมาถึงเอออีกได้ใหญ่พอดก็มาสามโตพุ่นใด
ใส่หมดเด้
โตจังที่สองแล้วก็โตปลาคอใหญ่ๆนั่นอันหนึ่งเออดึงขึ้นมาแปะอีก นี่แล้วนี่แล้วนั่นล่ะนั่นล่ะของแท้เลี่ย คันบ่มีนอนก็บ่แม่นของแท้เล่งขาวเด้อ กินเที่ยงกินเที่ยงข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องสมบกฮุง
ได้กินตังก่อนเลย
ทางก่อนนั้นในยันนี้บ่เจ้า
สมบกฮุงบักฮุงกับบักฮุงหัวเหลืองแซ่บเลี่ยซอกว่าเทิงมื้อนี้
เรียบร้อยบ่เจ้า
พักนี่ได้ไปหาออกบ้านได้ยอดบักย่อมกำผ้าสามยอดบักเขือกะเถาปั้นภูเก็บ
เดี๋ยวยงกำผา
บักกะทินกับกระเทินคืออีเติมสิมันกับบ่แมนสิบ่มันกับบ่แมนบักเขือกะเหลืองปั้นพระ
เออจ้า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  ปุ่นกับพ่อจ้าจ้า
ยายพรเอาถ้วยมาใส่ผักเอามาแต่วัดเลี้ยวซ้ายวัด
จ้า จ้า
ทำสิกินบ่มันอึดเด้กันไปวัดนั่นเห็นบ่นี่เล่งเขาสอนของหวานนั่นเล่งเขาจังบ่เปลืองมันได้ล้างน้ำ
จ้าก่อน เมื่อสิข้าวข้าว
เอ้า
โอบ
นี่พัด กับพัดอันเอียงก็ยายพรนี่พัดผักใส่ละตอนหมู
โอบ โอบโอบโอบข้าวเสียบหาข้าว
ก็บ่เห็นหุง
กำลังใส่
ข้าวยาเติมหวาน
กะลำใส่เห็ด
เฮ็ดเข็ม
บ่หวานหน่อยนึง
เออเห็ดเข็ม
ข้าว
ใส่ไข่
หวานบ่หวาน
ไข่อยู่บ่ใส่ตอนหมูอยู่ได้ยายพ่อนั่นล่ะคันเอาผัวแต่หน่อยโอ้เห็นหงเห็นเหือง
โอ้หมูอยู่ มาน้อยได้20 ปีอยู่
เออขอกระเจ้าคือกันทราบพอดีสีเขานั่นล่ะ พัดก็พัดเอาพี่น้องทดแน่เติมคำฮับบักรุ่มให้ให้บ้างแน่
อืมผลไปฮะ
อืม
ชดละบ่ ป้าแดกกะจีป้องป้องบังกู
อืม
เร็ว
คือไม่ได้ค่ะ
จีกเตี้ยยายพ่อน
อีกโตด
จีกเติม เด้อพี่น้องเด้อจีกปลาแดกเล่งข้าวเล่ง สดบาน นั่นนี่ข้าวผู้ใดบ่ได้เฮ็ดหน้ากินข้าวคอยนี่
อืม
ข้าวก็บ่อึดบ่อยาก
เบิดดอก
บ่อึดได้ซ้ำสิกิน
มีแต่อยาก
ใช่ละห้องเพิ่นหรอบ่นี่
นั่นสด ห้องแล้วเอิ้นแล้ว
ว่าสิแก้บังมีบ่เรื่องไหน
เออตอนคำผ่านเพิ่นอยู่หัน
ยายแพง
เฮ็ดเสียงดังบ่ได้เด้
ห้องแห้งบ่ได้ได้ หายแห้งมันจ้าเผาเฮือนน่ะมิดเด้ บ่น้ำลูกนี่ย่านมันอยู่ได้ลังเถื่อเขาบอกคำเดียว น้องนั้นเว้าเบิด เว้าน้ำลูกไผสิบ่แถว
เอาไม่ก็รอมัน
อืมแข็งเนาะ
แข็งแท้
เอาโยม
แน่นนะ
มา
แข็งต่อ
เอาแข็งแห้ง มันขาดหยังก็สมบักหุ่ง
มันบ่อ่อนด้วย เข้าแนวไม่แบบ
ขาดปลาแดกบ่
แซ่บบ่ แซ่บอยู่ได้ล่ะหัก มันบักหุ่งหัวเรื่องไรเปิดบ่
ขาดปลาแดกบ่
คำเอ้ยคำเอ้ย
ว่าแดดเป็นถ้วย
เอาเขากูในว่าอยากกินคุย
จีกไว้เติม
จีกแน่หน้าปลาแดกนั่นยายพร ยายพรกะเรียนโต้แต่ได้บอกให้จีกปลาแดกนั่นยานแต่เอบ่ขึ้น
อืมถึง
บักฮุงกับบ่แม่นสองหน่วยผมบ่เติม ว่าหันตั้มหัวบักปลามันตั้มบักฮุงบ่แท้ไม่เฮาได้มันมิดปันแก้วตาย
อืม
เกี่ยวตายแล้วนะเติม
อืม
เกี่ยวบ่ยังดอกเกี่ยวตายแล้ว
แก้วเขาตายเขาแก้ว
มาเด้อมาเด้อ
มา ยายตัวนี้แต่หวานเลยเติมมึงเสือกูบอกกระท่วงกับเพียบรถไหน
เอาปากแห้งไว้
กูบอกว่าอาบอยู่บ่น้ำ เอาตีกูอาบกูจะกูบ่ถูซาแป้งพะยาแต่แท้ตัวนี้แต่เหรียญไผ่น้ำกันวัน
โอ้ย
อีหยังคือจริงเนี่ย
จ้ะ
เหลืองแล้วกินแบบสูง
นั่นมันอยากจีบอยู่
โอ้ยจีกปลาแดก
อุ้ยนี่เด็กยายพ่อนตอน
เป็นตาแซ่บบ่
กับเฮ็ดเข็มนี่เด็อุ้ย
จีก
ไผเราว่าบ่มีตอนยายพ่อนละว่า
ปลาแดก
มันเสียอีก
จีกปลาแดก
เอ้ยปลาแดกเนาะ
เออ
เจ้าของเป็นผู้ว่ายังมาว่ายายพรหวาน
จีกปลาแดกพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
นี่
มันจะฟงเขาตาเขาเลย
มันสีง่ายไหมนะนี่มันเหนียว
แม่น
อืม คือตอนไงครับ
มัน หอมเนาะเออหอมเนาะ
อืม
หอมตีมามามาเล่งข่าวยายพรขั้นสร้างคอย
นี่เด้เฮาจีกไว้อยู่
อืม
เอ
อุ้ยมันคือดี้แต่พี่น้องเอ้ยปลาแดกก็มีผู้จีให้กินบาดนี่
ย
ต้มบักฮุงกับข้ามห้าวแผ่นดินแผ่นดอน
อืม
เนื้อก็อยากก็อยาก
เสียงดังในที่เราเว้ย
ก็กราบก็กราบก็กราบ
เออ
อืม มันแซ่บ
มามามากำลัง
อืม
มาเด้อเบิ่งแหน่มาจีกปลาแดกนี่ไปดักเอามาละ3ตอนเด้อ บ่ยังกับปลาแดกอีก
ลืมอันนั้นนะ
มันอยู่สายกิน
เอาไปใส่ละบาดนั้นมีกันน่ะ
มีขนาดเสียแล้ว
หาถุงมาใส่แล้วของ
ป้า
นี่เดี๋ยวเฮ้ยถุงขยะวางข้างไว้พี่นะ
หลักการ
ตลาดมีสนาเฮีย
เฮียมึงได้ก็เอง
จ้า
ไผหลับอิสนะเฮียเอ้ยแพงบ่
บ่ได้เฮีย มันลืมมองไว้
บ่เฮียบ่ดากยังดอกได้คน
สั่นว่าสิ
เบิดบ่
เหลือหน่วยอันเหลือหน่วยหนึ่งอยู่ใหญ่กูปตีนแล้วก็หน่วยหนึ่งเอาแนวเนาะ
บักเขือกับบักเขือเหลือเขาเก็บบักเขือขี้กาก เหลือสีสวยเก็บ จะมาคืนแต่เติมเลยบักเกิดมันจะแม่อ่ะ แม่นหยังมาหมุนกันนี่
แฟนพี่น้องแฟน
แป้นปัดปัดเอาพี่น้องสดๆเออแพงเอาขอปลา
ครับผม คุณ
อีกแน่เนี่ยตอนนี้ว่า
อีกในยายพร
ยายแพง ตบท้ายด้วยของหวาน
มันหลุดมือ
คุณ โอ้ย
ของหวานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยายแพงแซ่บแห้งวะ
อยู่ใส่กับมากินเด้อ
แซ่บพุ่นแจ๋วเนาะโอ้ยโอ้ยมาแข่งวะ
สุดยอด
สุดยอดเลยดีไหม
อีกในยายพรปลาแดกนั่นโอ๊ยมันสิบ่เบิด
สีกน่าเติมมือคอยสีกแล้วมันสีก
ยังไงเฮ้ยเติมเลย
มีจะเติมละเล็บพันยาวเนี่ย
ไอ้เติมมันคือห่าง แก้มมันทำมาแล้ว โตมันเผ็ด
เล็บพอหมู่บ้านบอก
อยู่ในท้องอีเติมนี่หลายกูอู้กี่กับเด็กเจ้าของเว้ยโอ้ยกูละเนี่ยมึงนำร้องลองอยู่ เออล้อมยายพร
สุดยอดพี่น้อง
ไปมือข่อยมันแซ่บในนี่นั่นกอมัน
โอ้จากพุ่นจานไป
คอยสีกมันหลุด
วางปอบลง
อุ้ยเขาสิคำใหญ่แท้โตบ่นั่น
อืมเอาเลย เออ
เอ้ยกูเลยบ่ได้กินน้ำแล้วน้องมูเบิดเบิดแล้วยายเอ้ยล้อมไว้จีกเล่งเขาไว้เออนั่นล่ะเฮ้ย
เออสุดยอด
จีกปลาแดกอีกเด้อวินนี้ มันด้วน
มันเหนียว
ปลาแดกที่ปลาแดกพี่น้อง
คอยสีกนะมันหลุดมือ
อีนั้นมีเล็บ
บอก เล็บมันยาวไอ้เติม
บ่มือยายพรไปแต่บ่แข็งแรงคือมืออีเติม
สีปลาแดก
มือคอยบอกแข็งเลย
เด้อมึงก็หูมืออีเติมมึงที่นั่นน่ะกำอีหยังกะสร้างเจดีย์ขึ้นเลยแก้วแล้วแม่นบ่นี่ ใหญ่กะสร้างเอาเลยเนาะ
เต็มเลย
แถวก็ยำน้ำแน่ตี
นั่น
บ่
เออ
นั่น
เออยังสิเรียกว่า
กะกลางมันก็ยำไปนำ
บ่
อืม
โอ้ยตำปลาแดกเลยมันตำมัน
เอ้ย
ตำยังว่าบักฮุงกะสองหน่อย
นะครับ <laughs> อ่ะอิ่มเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นำเด้อพุ่นให้เติมอิ่มแอแหล่เลย ไปบ่เป็นเลยครับผม อ่ะสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหยังล่ะ
ไปก่อน
โอ้